ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ฟังเถิดฟังสักนิด คิดสักหน่อย โอ้ลูกน้อยของแม่แน่นักหนา ข้าน้ำนม บ่มลูกเติบโตมา เติบโตมาด้วยนมแม่แผ่จุน เธอ ผมก็เป็นลูกแม่ อีกคนหนึ่งที่ซาบซึ้งในพระคุณ อันอุ่นเนื้อลูกกินหมูกินปลาแม่กินเกลือกุศลเหลือขนานับกว่าเม็ดทราย ลูกบางคนตะโกนด่าว่าพ่อแม่ มันบาปแท้มือจะเท่าใบตาลใหญ่ ปากจะเท่ารูเข็มช่างน่าอายเพราะบาปร้ายรุนแรง แสลงชัด ลูกบางคนรู้พระคุณอันอุ่นลื่นสร้างเป็นตึกเจดีย์ถวายวัดแต่บางคนจนแค้นแสนสาหัสยังใส่บาตรด้วยข้าวเปล่าเฝ้าพระจันทร์ ลูกบางคนใกล้เป็นสงฆ์องค์พระนั้นแม่ก็ฝันดีใจ ได้ลาภทรัพย์เห็นพระเหลืองเรื่องสน รถพระธรรมโลกให้นำให้แม่ แผ่เมตตา บวชสักหนึ่งพรรษาเขาว่าสมค่าน้ำนมแค่สามหยด เท่านั้นนะ แต่บางคนไม่ได้บวชยังแทบด่า อานิจจากลายเป็นเปรตทุเลศจริง อย่าข่มขู่ผู้มีพระคุณ อย่าข่มขู่ผู้มีพระคุณแล้วผลบุญจะสนองต้องทุกสิ่ง จะทำมาค้าขายสมใจจริง อย่าประวิงจงยึงตึกตรองดูอย่าเป็นคนทรพี ไม่ดีหรอก คนเขากรอกสาปแช่งแสลงหู เทพเจ้าอยู่เบื้องบน ท่านย่อมรู้ ใครผิดถูกท่านดูอยู่ทุกอย่าง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ซื่อเอาไว้เพียงสักคน คนบนทาง ถ้าทำชั่วคิดคด สาปแช่งเป็นแรงกา